ดวงเดือนมิถุนายน 2564 คนที่เกิดวันอังคารในเดือนมิถุนายน 2564 ด้วยภาวะทางด้านของอารมณ์ของคนที่เกิดวันอังคาร มีความใจร้อน คิดเร็ว ทำเร็ว หงุดหงิดง่าย เข้าหน้ากับใครไม่ติด ทำอะไรขาดความยับยั้งชั่งใจ ขาดความระมัดระวัง จะทำให้เกิดความเสียหายกับตัวเราได้ อาจจะทำให้เกิดเรื่องของการเสียชื่อเสียง เสียทรัพย์สิน เสียหายก็เพราะว่าตัวเราเองเป็นผู้กำหนด ทางด้านของสุขภาพระวังอุบัติเหตุถูกของมีคม ไฟไหม้ น้ำร้อนลวก อุบัติเหตุจากยานพาหนะ ปัญหาในเรื่องเก่าๆที่ยังจะต้องตามไปแก้ไข และยังคิดวิตกกังวลแต่ในเรื่องเดิมๆ การเงินของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนมิถุนายน 2564 เป็นช่วงที่มีความขยันหาเงินหาทอง ด้วยแรงกายแรงใจจากตัวเราเอง อย่างเต็มที่ส่วนใหญ่จะมาหามาได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ยิ่งหาเยอะ ยิ่งได้มาก ยิ่งเหนื่อยเยอะ มากเท่าไหร่ ผลตอบแทนก็จะตามมามากเท่านั้น สำหรับบางคนอาจมีความคิดที่จะกู้เงินลงทุนเพิ่มเติม การงานของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนมิถุนายน 2564 หน้าที่การงานจะมีความมั่นคง สิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่ทำจะเป็นผล ความสำเร็จตามมา เจ้านายผู้ใหญ่ มีส่วนช่วยสนับสนุนฐานะความเป็นอยู่ให้ดีมากยิ่งขึ้น และคนให้ความยอมรับนับถือในผลงานของตัวเราเอง สำหรับบางคนอาจจะต้องทำงานหลายๆอย่าง ในเวลาเดียวกัน สำหรับคนที่รองาน หางาน อยากย้ายงานใหม่ เป็นโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ที่ดี เป็นงานที่มีเกียรติ งานที่ผู้คนให้ความยอมรับ ในความสามารถของตัวเราเอง ความรักของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนมิถุนายน 2564 ในเรื่องของความสัมพันธ์ ดูแลรักใคร่กันดี ช่วยเหลือดูแลกันในยามที่มีปัญหาเดือดร้อน หรือมีความคิดที่จะทำธุรกิจร่วมกัน สำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักที่ถูกใจ จะมีคนมารักมาชอบ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน สำหรับบางคน คนรักเก่าอาจจะกลับมาหา คำแนะนำในการทำบุญสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ในเดือนมิถุนายน 2564 สวดมนต์นั่งสมาธิ ทำบุญบริจาคเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์เกี่ยวกับการแพทย์ ยารักษาโรค ให้กับวัดหรือโรงพยาบาล สวัสดีครับ ภีม 9 sense นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ